หมูเจียงเอามาขายยังไง
ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า 5:30 เป็นยามบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ สวยงามมากเลยพระอาทิตย์
มันก็คงจะแบบ
เป็นสีเหลืองทองอร่ามเลย
แฉะชาละอองละออง
แสงแดดจ้าด้วย
ฝนในนั่นไงฝนยากไอ้กดอากาศสูง
ท้องฟ้าก็มีก้อนเมฆนะครับ แต่ไม่มีฝนตกนะครับ อากาศเย็น เมื่อเช้าอากาศเย็นมากเลย เป็นบรรยากาศที่สวยงามและสดชื่นดีครับ ท้องฟ้า โอ้ นกเยอะเลยครับ อีกาเสียงร้องอีกา ว้ายเยอะเลย เขากำลังจะบินเข้ารังนะ หน้าหนาวจะเริ่มเข้ามาเยือนแล้วนะครับ ก็มีนกเกาะอยู่บน ไอ้สายไฟนะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะกลับเข้ารังนอนยามเย็นนะครับ ครับดูพระอาทิตย์จบแล้วก็มาดูดอกไม้สวยๆนะครับ ดอกดาวเรืองแล้วก็ พันธุ์พืช หลายๆอย่างครับ นี่ ต้นนี้คือสนฉัตรนะครับ ถ้าโตขึ้นเขาก็จะโตขึ้นไปยังไม่ได้แยกออกจาก กระถางเล็กนะครับเดี๋ยวก็จะแยกอยู่ ต้นนี้ก็เป็นสนแขกนะครับ นี่ก็เป็นบอนสีต่างๆนะ นี่เป็นชวนชมที่เรากำลังเพาะนะครับ หลายต้นอยู่ครับ หลายต้นอยู่เพาะให้มันกำลังเจริญเติบโต นี่เป็นต้นใหญ่ของเขา จะมีดอกหน่อย แต่ต้นเล็กนี่กำลังเพาะนะครับ เยอะอยู่เพาะไว้ ชวนชมที่ พันธุ์ใหญ่ครับพันธุ์เล็กนะครับ นี่พันธุ์ใหญ่ นี่จะเป็น พันธุ์เล็กแต่ว่ากิ่งเขาจะเยอะ เยอะมากเลย จะกำลังจะออกใบแล้วก็ออกดอกนะครับ
พี่ไม่ได้ซื้ออันนี้ ซื้อเป็นพริกป่นไปเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ